สวัสดีค่ะทุกคน Xin chào เวียดนามสำหรับทริปในวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปดำน้ำกันนะคะ เพราะว่าเราได้จองทัวร์ปาร์ตี้ลอยน้ำเอาไว้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าข้างในจะมีความสนุกสนานแค่ไหน อุปกรณ์ตอนนี้พร้อมมากชุดก็คือแบบว่าพร้อมกันมาก
จัดอุปกรณ์เต็มครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปลองดำน้ำกันที่นี่ว่าเป็นยังไงนะจ๊ะ
ไม่เติมแก้ชุดว่ายน้ำมาทำไม่ทัน
<laughs> ไปจ้า
ไปลุย
รถเขามารับเราแล้วนะคะ ไปค่ะ นี่ค่ะพนักงานมารับเราทักเรา
อากาศดีนะวันนี้
แล้วเขาจะพาเราไปขึ้นรถอ๋อคันนี้ค่ะทุกคนไป
이제 외국 나가서 한국이 없었는데
ขึ้นรถตู้เรียบร้อยทุกคน ในรถเราเต็มไปด้วยชาวเกาหลีเพียบเลย
왜? 다 알아듣
เดี๋ยวน่าจะได้เพื่อนใหม่มีเด็กน้อยด้วยหนึ่งคน
이밀 할 것? 하면 오라야 될 것 같
เดี๋ยวให้น้ำขิง speak English ให้เขาไม่รู้เขาจะได้หรือเปล่า
아? 어? 이밀 할? 너도
ลงจากรถแล้วก็ให้เรามานั่งรอ ซึ่งตอนนี้บอกเลยว่าฝนตกอีกแล้วครับท่าน แต่เรา
น่าจะเป็นกรุ๊ปใหญ่อยู่นะ
ทำใจไม่ได้เพราะเรารู้อยู่แล้วว่ายังไงฝนตกแน่นอน เดี๋ยวรอเวลาขึ้นเรือจ้ะแล้วเขาคงแบบไปรับคนมาจากหลาย ๆ ที่อะไรเงี้ยหลาย ๆ กลุ่มแล้วก็แบบพามานั่งรอกันก่อนค่ะทุกคนได้เวลาลงเรือกันแล้วจ้า นี่ค่ะเรือของเรา ไปค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่บนเรือเรียบร้อยนะคะ เป็นเรือไม้นะทุกคน
ไม่มีคนไทยสักคน
ใช่ ยังหาคนไทยไม่เจอ
เที่ยวเบียร์ต่างชาติ
โอเค ไปเดี๋ยวเราจะไปดูว่าเขาจะพาไปไหนกันบ้างจ้ะ แล้วก็ได้เวลาออกเดินทางกันแล้วค่ะทุกคน บนเรือของเราจะบอกเลยว่าเราเป็นคนไทยเพียง 3 คนเท่านั้นนะคะ ที่เหลือก็เกาหลีครองไปจ้า ก็จะมีออสเตรเลีย 2 คน แล้วก็ USA อีก 1 คน บนเรือนะคะ บอกเลยว่าสนุกสนานมากๆ เพราะว่าเขาจะ entertain กันแบบสุดๆไปเลย ไม่มีความน่าเบื่อเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ คนนี้คือพี่ไทเกอร์นะคะ ที่แบบว่าคอยมาแบบว่าบริการ entertain เราเซ็กซี่สุดๆจ้าทุกคน ก็คือคุณโจคือแบบว่ามันมากๆเลยจ้า ก็ดูโชว์กันไปด้วย แล้วก็ดูวิวข้างทางไปด้วยนะจ๊ะ ก็แป๊บเดียวก็จะแบบว่าใกล้ถึงแล้วจ้ะทุกคน
The hotel for my guide. Yeah, later, no worry. Huh?
และเราก็เดินทางมาถึงที่หยุดพักจุดแรกนะคะทุกคน ระหว่างนี้ก็คือแบบว่าใครอยากจะเล่นอะไรก็คือแบบมีให้ครบเลย ซึ่งอันนี้เขาก็จะแบบว่ามีคนมาเล่นนำให้เราเกิดความแบบอุ๊ยอยากอะดูดีเจ็ตสกีก็แบบว่ามาขี่วนรอบเรือเราแบบนี้ให้แบบว่าเล่นไหมจ๊ะเล่นไหมจ๊ะเป็นการเชิญชวนแขกแล้วก็อันนี้ทุกคนโอ้ทุกคนแบบตื่นตาตื่นใจมากว่าใครอยากเล่นแต่ตรงจุดนี้นะคะว่าใครอยากเล่นเครื่องเล่นพวกนี้คือจะต้องจ่ายเพิ่มนะคะ ซึ่งราคาก็คือแบบว่าก็ไม่ได้แรงสักเท่าไหร่นะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่จุดพักที่หนึ่งนะ ตรงนี้ก็จะคือปล่อยให้สำหรับคนที่อยากจะเล่นดำน้ำลึกนะ หรือว่าที่ใส่เป็นหัวครอบ แล้วก็ลงไปเดินอยู่ในน้ำได้ถึงแบบ 20 นาที หรือว่าจะเล่น banana boat หรือว่าจะขับเจ็ตสกี หรือว่าใครที่อยากจะเล่น parasail นะคะ แล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพเก็บไว้ให้ดู คือเมื่อสักครู่ที่เราถ่ายภาพให้เราดูคือเขาจะจอดตรงจุดนี้ แต่ว่าทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยคือเสียตังค์หมดเลยนะนอกเหนือจากอยู่ในโปรแกรม แต่ถ้าหากว่าเราไม่เอาพวกนี้เลยจะมาเดี๋ยวเขาจะพาไปอีกจุดหนึ่งพาไปดำน้ำตื้น แล้วก็ไปว่ายน้ำซึ่งเราจะไปตรงจุดนั้นกันค่ะทุกคน อันนี้คือกลุ่มแก๊งบนเรือของเราชาวเกาหลีล้วนๆอ๋อแล้วก็คนออสเตรเลียเมื่อสักครู่นะที่เขาลงไปเล่นกิจกรรมกลางน้ำกัน นี่คือหน้าตาของผู้ที่ยังหลงเหลือที่จะแบบเออไปดำน้ำตื้นพวกเราก็จะเป็นแบบ อาม่า <laughs> ชาวเกาหลีล้วนๆคนนี้คือพี่ไทเกอร์นะคะ เป็นคน entertain เรือเรา ลำนู้นก็มีค่ะ จะแบบว่าเออใช่เป็น MC ประจำเรือ ก็จะเต้นยั่วยวนให้เราดูไปตลอดทางแบบนี้ ก่อนลงน้ำนะคะเขาก็จะนำ exercise
Yeah, thank you so much.
แบบนี้ พร้อมแล้วค่ะทุกคนถึงเวลาที่เราจะได้แบบว่าใช้ของของเราแล้วนะ จุดประสงค์ครั้งนี้ จุดประสงค์ของทริปนี้ก็นี่เลยค่ะ ด้วยหน้ากากเหล่านี้
ดึงเชือกตรงเนี้ย
ไปเดี๋ยวเราจะไปสำรวจโลกใต้ทะเลของญาจางกัน
ดึงด้านข้าง รอบนี้มาที่ญาจางครับรอบที่แล้วไปที่เขาใหญ่เอ้ยอะไรวะเกาะช้าง
เกาะช้างโอเค
ตอนนี้มาลุยญาจาง
อ่ะคุณโจก็พร้อมแล้วนะคะทุกคน ที่จะไปส่องโลกใต้ท้องทะเล ไปค่ะ ไปลงตรงนู้น ไปแล้วค่ะ ระวังชนคนเขา โอ้ น้ำขิง บาย บายบาย เย้ น้ำขิง เออ เอาไปด้วย โอเค เดี๋ยวแม่จะตามไปแล้วนะทุกคน แล้วเราก็จะแบบไม่ถ่ายแล้ว เราค่อยมาเล่าให้ฟังนะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ขึ้นมาเรียบร้อยค่ะทุกคนจะบอกว่าน้ำที่เวียดนามหนาวมากเลย เย็นมาก แล้วก็แบบด้วยความที่น้ำมันค่อนข้างจะขุ่นอะทำให้แบบว่าไม่ค่อยจะเห็นปลาสักเท่าไหร่นะคะ ไม่เหมือนที่เกาะช้างที่เราเคยไปดู ซึ่งตอนนั้นอะเราก็ไปกันช่วงหน้าฝนนะ แต่ว่าป้าว่าพอเห็นบ้างนะคะ ส่วนน้ำขิงก็ขึ้นมาแหละ นี่ก็คือบรรดาผู้คนที่ลงไปแบบว่า เออว่ายตุ๊บป่องตุ๊บป่อง เล่นน้ำกันอยู่ค่ะทุกคน ส่วนน้ำขิงนั้นนี่กลับมานั่งสั่นงกงกๆแล้วจะเรียบร้อย
ซึ่งก็ปล่อยให้ป๊าโจนั้นจัดเต็มความสนุกเต็มที่ไปเพียงผู้เดียว
มาแล้วค่ะ คนที่อยู่ในน้ำนานที่สุดเมื่อสักครู่เจอปลาไหมคะ
เจอนะ แต่น้ำมันขุ่นไปหน่อยก็ ถ้าให้เทียบนะ ก็เหมือนมันอากาศไม่ดีแหละ วิสัยทัศน์มองไม่เห็นปลาแต่มันเห็นอยู่
ซึ่งตอนนี้ก็ยังแบบว่ามีฝนตกอยู่เลย ใช่ จากจุดเมื่อสักครู่เขาก็เลยพาเราย้ายมาอีก กิจกรรมที่สองนะ มันจะเป็นเหมือนว่า เป็นบาร์กลางทะเล เดี๋ยวรอเขาจัดแต่งสถานที่แป๊บหนึ่งแล้วก็ถ่าย
ที่เล่นน้ำ
เออเป็นที่เล่นน้ำ
น่าจะเป็นที่เล่นน้ำ
ซึ่งระหว่างรอเขาจัด พื้นที่นะทุกคนก็ไม่ต้องห่วงค่ะ มีคน entertain เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็บนเรือก็คือยังคงมันกันเหมือนเดิม ก็กิจกรรมอันนี้ก็จะมีแบบว่านี่ค่ะเป็นสไลเดอร์ลงไปในน้ำแบบนี้เลย
ไปค่ะ พร้อมแล้ว
ไปอันนี้สไลด์เรือบนเรือครับ เดี๋ยวเราไปลุยกัน
โอ้น่ากลัว โอเค ไปเลย
โอเค บ๊ายบาย
พอสไลเดอร์ลงไปแล้วนะคะ เราก็จะไปกินที่บาร์ลอยน้ำแบบนี้เลยนะคะ เพื่อไป drink แดงดังกันมันกันให้สุดเหวี่ยงไปเลย ส่วนด้านบนเรือคนที่ไม่ลงไปไม่ต้องห่วงค่ะ มีคน entertain เราสุดชีวิตเช่นกันนะคะ ก็คือแบบว่ามันกันทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างแน่นอนนะจ๊ะข้างล่างก็คือแบบว่าโอ้โยโยโยกันเต็มที่ต้องมีคนเมากันมากนะคะสำหรับงานนี้ ส่วนตัดภาพมาที่น้ำขิงนั้น <laughs> หนาวแล้วจ้ะไม่ไหวแล้วจ้ะตอนนี้
And right now, you make some noise. Welcome to the YOLO Boy Band.
ตอนนี้บนเรือบอกเลย มันมาก กิจกรรมต่อมานะคะ เราก็จะไปกินข้าวกันที่เกาะนี้ค่ะทุกคน จากนั้นก็จะเล่นน้ำทะเลฟรีสไตล์แล้วก็จะเป็นกับ เดี๋ยวเราไปดูกันกับข้าวที่มีให้กินวันนี้มีอะไรค่ะ ไปจ้ะเราจะไปทานมื้อกลางวันกันที่นี่ นี่ค่ะ อาหารมื้อนี้แล้วก็สมาชิกที่กินกันเราก็จะเป็นคนเกาหลีค่ะไปเดี๋ยวเราไปลงมือกินกันเลยดีกว่า มีอะไรกินกันบ้างเป็นยังไงบ้างคะของที่เรากิน เป็นยังไงคะอร่อยไหมคะ ได้อยู่ ได้อยู่ใช่ไหมอาหารพื้นบ้านของที่นี่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปกินกันก่อนนะคะ มีกุ้งด้วยค่ะกินข้าวกันอิ่มแล้วนะคะ เมื่อสักครู่นี้จะบอกว่าอาหารรสชาติดีเลย อร่อยไหมคุณโจอาหารเมื่อสักครู่นี้
ก็ได้อยู่แต่ออกรสชาติแบบว่าจืดไปหน่อย
ใช้ได้นะ แล้วก็พอกินเสร็จแล้วเราก็อ่ะมาเดินชายหาดลันลาได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอเวลาที่เดี๋ยวเรือจะไปส่งเรากลับที่ท่าแล้วก็เขาก็ส่งเรากลับที่โรงแรมจ้า กินข้าวกันอิ่มแล้วเราก็มาหาที่ทาง นอนรับลมดูวิวชิลๆกันไปจ้ะทุกคน
แล้วก็ได้เวลาเดินทางกลับค่ะทุกคน เขาก็จะไปส่งเรานะคะ ส่งกันถึงโรงแรมเรียบร้อยนะจ๊ะทุกคน และบรรยากาศวันนี้ก็คือทริปนี้จะบอกเลยว่าสนุกมากทุกคน ใครมายาจางไม่ควรพลาด ปาร์ตี้ลอยน้ำมันๆแบบนี้ เราจองผ่านแอป Klook มานะจ๊ะ คลิปนี้ลาไปด้วยภาพบรรยากาศน้ำทะเลและภูเขา ชิลๆแบบนี้ไปแล้วจ้ะทุกคน บ๊ายบาย